สัปดาห์นี้ครบรถไปกับ 5 นักแสดงมากความสามารถ พีทพล รอน เอเอฟ เขาทราย แม่เม้าแม่แดง น้อยโพงาม วันจันทร์ โชว์แตกฟองรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปกับพีทพลนพวิชัย
พี่เป็นโชว์กึ่ง talk มีแค่ช่วงหลังที่พี่จะเริ่มเน้นนั้นร้องมากขึ้น
แขกเข้าไปแล้วเขาจะมีแซวไหมอะไรอ่ะ
เออแขกก็ เฮ้ยแบบชะนีเสียงแหลมขึ้นมาเลยแบบว่าพูดคุยหรือคุย
เฮ้ยเพชร
อะไร
ชอบแซว วายหล่ออ่ะ
หล่อป้าหล่อนสิ
วันอังคารโชว์แตกฟองรสนุ่มเคี้ยวเพลินไปกับหนุ่มรอน เอเอฟ
หากไม่มีเธอวันนั้น
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
หนูว่ารอนเลือกอันไหน
หรือคิดว่าเราเลือกใคร
ทางนี้บอกว่า
นี่เป็นแฟนคลับกันมา7-8 ปี
ฝั่งนี้บอกว่าสาวนี่เหรอสาวเท่เหรอ
สาวเท่
ฝั่งนี้บอกสาวเท่
เปรี้ยว
เนี่ย
รอนเลือก
วันพุธโชว์แตกฟองรสหวานฉ่ำกับครอบครัวสุดน่ารักเขาทรายกาแล็กซี่
แฟนพี่เขาทรายเขาก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเขาก็36
ใช่มันก็ไม่เด็กแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่คนอายุ36เขาก็จะไม่ได้ชอบผู้ชายอายุ55นะ
โอ้โห55ก็ฟิตปังลองไหมล่ะ
วันพฤหัสบดีรสกลมกล่อมของความผูกพันที่ไม่มีวันตายจากเพื่อนซีแม่เม้าแม่แดง
จับได้เมื่อไหร่ก็ปอเช็ดจะอัดให้โชว์เด็
สเปคหนุ่มที่แม่แดงชอบ
เขาตีเขาชอบตี
ไม่ใช่หนู
หมายถึงว่า ตัวเรา
แฟนเขาแต่คอแต่
ไม่ใช่ค่ะ
ตัวเรา
แม่ค่ะ
แม่
อ๋อตัวแม่ตัวแม่โอ้โห แม่นึกว่าเขา ไปตาย
เห็นหรือยังว่าบูกันรู้เรื่องไหม
และลิ้มรสเผ็ดแซ่บจี๊ดจ๊าดไปกับน้อยโพงามในวันศุกร์
พี่น้อยดูหน้าพี่น้อยได้หน้าแบบสวยมากเลย
มันก็
สวยเลย
สวยเพราะยายาหญิงนั่นแหละมันทำดีให้นางฟ้าของแม่
พี่สวยจนกระทั่งหมอดูมาทักอะ
ทักว่าอะไร
ทักว่าจะแต่งงานอีกรอบ
ห้ามพลาดความบันเทิงแบบครบรถในโชว์แตกฟองตลอดสัปดาห์นี้